แล้วแกก็บอกทำไมพวกมึงไม่บอกกูก่อนวะว่าม้าเป็นอย่างนี้นะ
อันนั้นเป็นคำถามที่ตลกที่สุด
เราผิดครับเราต้องผิดเพราะแกเป็นคนถูก
The king can do no wrong
แกไม่เคยผิดนะพี่คุณตั้มพี่ไปดูได้เลย
แปลว่าอะไรไอ The king can do no wrong
ก็เหมือนที่อย่างที่พูดพี่กษัตริย์ผู้ไม่เคยมีความผิดนะพี่เนาะ
ใช่
ก็ไอจูนที่เอาดังแบบอเมริกาฟ้องกษัตริย์บรูไนโดนกักขังหนุ่มเนาะ ศาลบอกไม่กษัตริย์ฟ้องไม่ได้
ใช่คุณไปฟ้องกษัตริย์ไม่ได้หรอกไม่ว่าประเทศไหนอะ
โอ้พี่แล้วก่อนเข้าแต่พวกมิดนะพี่ USA อย่างเดียวอ่ะ
พ่อดูหนูเหี่ยวคิดถึงอนุภาพเลย
โอ้โหเป็นฮาเลม เนี่ย
โอ้โห เขาบอกว่าช่วงนั้นดังมากคนไทยนี่ก็ไปเยอะ
พี่จูนซักอันนั้นอีกแล้วตรงใต้ท้อง
นะ
เปื่อนต้องซักอีกรอบพี่จูน
ธรรมดาลูกธรรมดามันต้องเป็นเรื่องธรรมชาติต้องลุยได้ทุกอย่าง
แล้ววันนี้น้องแปลกไม่พันตรงขา
มันเปื้อน
อ๋อ เล่นน้ำ
ทหารเรือไปไหนเนี่ยตอนนี้ออกทะเลแล้ว
ฮะ วันนี้ไปโดนครูใช้งานนี่แหละ